หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตั้งแต่ตโยวาทเววาปาติโมกขังอุทิสันติอทัมเมนะสมัคคังนามโหติเป็นต้นไป สามรูปหรือสองรูปสวดปาติโมกข์อุโบสถกรรมชื่อพร้อมเพรียงโดยอธรรมถ้าอยู่ด้วยกันสี่รูปสามรูปนำปาริสุทธิของรูปหนึ่งมาแล้วทำปาริสุทธิอุโบสถหรืออยู่ด้วยกันสามรูปสองรูปนำปาริสุทธิของรูปหนึ่งมาแล้วทำปาริสุทธิอุโบสถอุโบสถกรรมชื่อเป็นวรรคโดยธรรมแต่ถ้าภิกษุสี่รูปอยู่ในวัดที่อยู่เดียวกันประชุมกันทั้งหมดสวดปาติโมกข์สามรูปทำปาริสุทธิอุโบสถสองรูปทำปาริสุทธิกะกันและกัน อุโบสถกรรมชื่อพร้อมเพรียงโดยธรรม ข้อว่านิทานังอุทิสิตวาอวเสสังสุเตนะสาเวตพังมีความว่าครั้นสวดนิทานนี้ว่าสุนาตุเมพันเตสังโฆ ละอาวิกตาหิสัพพาสุโหติแล้วพึงกล่าวว่าอุทิถังโขอายิสมันโตนิทานังตถายสมันเตปุจฉามิกจิตถปริสุทธาทุติยัมปิปุจฉามิละเอวเมตังทารยามิแล้วพึงสวดสี่อุเทศที่เหลือด้วยสุตตบทอย่างนี้ว่า สุตตาโขปนาสมันเตหิจตารโรปราชิกาธรรมาละอวิวัฒมาเนหิสิกขิตพังปาติโมกขุเทศสี่ที่เหลือพึงทราบตามในนี้สัญจรภัยนั้นได้แก่ภัยเกิดแก่มนุษย์ผู้ท่องเที่ยวไปในดง วินิจฉัยในอันตรายสิบคือราชันตรายะเป็นอาทิ ถ้าเมื่อภิกษุทั้งหลายคิดว่า เราจะทำอุโบสถนั่งประชุมกันแล้วพระราชาเสด็จมานี้ชื่อราชันตรายะพวกโจรพากันมานี้ชื่อโจรันตรายะไฟป่าลามมาหรือไฟเกิดขึ้นในอาวาสนี้ชื่ออัคยันตรายะฝนตกหรือน้ำหลากมานี้ชื่ออุทกันตรายะ มนุษย์มากันมากนี้ชื่อมนุษย์สันตรายะ ผีเข้าภิกษุนี้ชื่ออมนุษย์สันตรายะ